จะก็ได้คือกัน
แม่นบ่บาจอย
บ่เฮาบ่ได้เอาเก็บให้เราซื่อๆ
ข่อยขึ้นให้บาจอย
เออ
เพิ่นก็เลยตอบใจซื้อเอ็มร้อยห้าสิบให้กินรถ
แต่เข้ากันอยู่
เกรงใจกินยากกว่า
หลายเขตสปอย
มานี่บ่
แม่น
อืมบ่นี่ในนาบนบ่เทิดไปตัดนี่ก็หลายสองกบเป็นหลายครับ
น้ำบ้านเฮาก็มี
โตกลก น้ำบ้านเฮาก็สิมีอยู่น้ำโคก
น้ำโค้งตัว
นะ
หึ
เสาไฟเลยไปถึงเจ้าที่ว่าไปนะมันมีต้นมันอยู่
แต่ก่อนเฮา
มองมองเพื่อนอยู่ในป่าในดง
แต่ก่อนเฮาบ่จักได้ว่ามันหมากแบบใดหมากไข่เน่าแต่พอ
มีต้นหนึ่ง
โอ้ยต้นมันสิได้ลายดอกต้นมันน่ะ
เห็นแล้วบัดนี้
ในถึงกันหัวเทียงตู้ดีเคนะต้นมักใหญ่หมามันได้ฮอดเป็นรถสิบ
ขาวๆเนาะ
เป็นลายเกลี้ยง
ปีนะ
อืม
ต้นมันกอดต้นบุบ
แม่นเลย
ๆแต่ช่วงหนึ่งอันจีนมันสั่งวังสามสิบปีหลัง
ทางมาอันนี้
แม่นโลละพันโลละพัน
พันบาท
มันกี่บ่
พันกีบนี่แหล้ว
โอ้
แค่เนาเนา
ไข่เน่า
โลก็โลดิบคือแบบนี้แหละ
แต่น้ำหนักดีอยู่เด้พอเก็บอยู่ได้
จีนมันสั่งซื้อตั้งเป็นอะไรเป็นตันๆหมดแล้ว
อืม
ตอนสุดท้ายป้าออดบริขาย
ถ้าเฮาจักเฮาไปชื่ออยู่เนาะบ่จอยเฮาไปอั่นไปเก็บขายอยู่หั่นนะ
แต่สามสี่ปีหลังพ้นแต่ป้ายังอยู่สปอยอยู่
อืม
หนึ่งสาย
เป็นหักยา
หนึ่งสายมาได้ครับ โทรกลับบ่
อย่าโทรบ่โทรไปอะเพิ่นรู้จักอยู่ดอก
พอแผนโทรหาก่อยบ่ทับก่อยว่าสิโทรกลับกี่นี่
โทรหาข้อยใช้ข้อยถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ
ห่วยโทรแล้วข่อยแต่เจ้า
เอาได้แซนป้า
หึ
ลองให้เบิ่งอยู่บ่
ชุดขาวนะ
แม่น
อ่าได้แต่ป้าสะดวกเด้อเฮาก็บ่บังคับ ถ้าว่าป้าสะดวกว่าสิใส่ให้เพิ่นเบิ่งก็แล้วแต่ป้า
แม่น
เอา
ใส่ซะ
ใส่ก็ใส่ซะนะ
ยันของเจ้าบ่มีโอกาสมาให้
มีหนาป่าจะเว้าในนั่นหนาอุ้มใจได้ข่อย
ว้าวคือว่าพอแพทย์สิบมาจักเถื่อเนาะ
บ่แบบมีอยู่หากย้านอัน อยากให้เห็นเนาะป้าเนาะอยากให้เพิ่นเห็นว่าง่ายๆซะ
แม่น นุ่งไปแล้วบ้านนี่
ถ่ายแล้วนุ่งก่อนอย่าไปถ่ายแล้ว
อะอัดประตูได้ป่ะเอ้ยบอกไฟช่องเบิ่งอะ
อ่านประตูเด้ออ่านประตูเด้ออ่านประตูก่อนพี่น้องอ่ะ
บอกไฟช่องเบิ่งอยู่หั่นได้
หายเลย
ขอประชองได้เนาะบ่าจอย
เออ
ไปที่ช่อง
เป็นหยังบ่าจอยชุมเฮามานี่ ถามเลข ถามเลขแล้วเพิ่นตอนนี่ มีแต่ว่าบ่อยากเว่าบ่อยากฟันบ่อยาก
เพราะเรา
ลายว่าซั่น
เราท่านได้บอกบอกคำไพ
พอพอแผนมาปึ๊บโดด
คือการไผก็ได้
เขาเดียวเนาะบ่จอยบ่แปลกอยู่ไหนเนาะ
บ่บ่บ่เราท่านได้บอก
บ่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเดียวกันแล้ว
ไปใช้
นะทางรถไป
บอกกับไฟเอ้ยจะนี่บอกเจ้า
เลขลิงบ่
มึงจะก็ยัง บอกแกเด้จะมามื้อนั้น
ลิงว่าป้ามื้อนี้นะ
แล้วใด
เอ้า
ควรได้ไหน
เจ้าอย่าหาเรื่องเว้าเด้อ
ตัวกับไผที่ช่องแล้วเนาะ
เอาตามคำสัญญาแล้ว
เออกะว่าตามคำสัญญากับวันช่อง
โอ้ยเป็นยาเย็นนั่นนี่
ไหวทาจนมึงไอ้นั่งจน
บ่มีโชคได้บ่แพ้บ่จอจับนะ
ไผจับเขาจับมาให้จะเป็นว่า
บ่บ่จอย นั่งมันก็กับบ่จอย
เป็นชั่ว
โดนเติบน้องบ่จอยเนาะ
เป็นชั่วโมงเกือบชั่วโมงหมดแล้ว
แม่นฝนตกเด้
ถามพอแฟนช่องแรกก็ช่องอีกโอ้ยประตูอะไรดี
นอนนำกระเทยเนาะ
ข้อยนี่ กระเทยไปนอนกับผู้หญิงนี่บ่ได้บ่
มันบ่แม่นเขามันมันก็บ่ติดเนาะ
มันเป็นยังบ่ติดแบบว่ามันบ่ลืมกันเด้
แนวนั้นเนาะ
มันบ่เรื่องเขาจะเห็นบ่เขาสิพาไปเดี๋ยวนี้อยู่บ่อนเกี่ยวข้าว
อายุปานใดซ้ำเจ้านี่บ่ปะ
รุ่นน้อง
รุ่นน้องซ้ำเฮา
สิแม่น
เจนนี่ถ้าไปสิกล้าไปเนาะเขาหายเฮ็ดได้เลย
บ่ให้ดอกเนาะ
มันสิไปหายไปซะมันมันคนว่าเป็นตาหาย
เดี๋ยวละหายตัวกับไผมายังวะโอ้ย
ว่าดอกเนี่ยแต่บ่จอยแล้วยันเห็นแล้วติดใจตอนยันบ่เมื่อยบ่จักหน้าขาเปิ้นเวินปานผู้สาวเนาะ
ว้า
เราบ่ได้แต่งหน้า
อ่ะบ่ได้แต่งบ่
บ่เราไปเกี่ยวเขาเราบ่แต่ง
อืม
แค่เราอยู่ธรรมดาแล้วเราแต่ง
เราบ่ได้เอาหมู่เรามานำบ่
บ่
มาแค่ข่าวคนเดียว
โอ้ยเราก็ไปตามประสาเนาะ
ตามภาษาเราว
ความจริงแล้วก็คนมีลาภแบบยามว่าเอออยากมาแล้วก็มานะ
อืม
บ่ได้คิดเห็นว่าเออออกไปหาป้าออดก่อน
อ๋อเมื่อก่อนลื่นกันแบบว่าสนิทกันบ่ไปน้ำกัน
แม่น
ไปใช้ก็ไปน้ำกัน แต่ว่าป้าออดเคยไปเฮือนเขาอยู่บ่
บ่
ปัจจุบันนี่นะ
บ่
มาแต่หันบ่แม่นติกินนี่
อยู่หั้นค้าเขานอน เขาไปปลุกเอาจะว่า
บ่อนอันบ่อนเฮือนหมู่อยู่เลยบ่อนอยู่หันน่ะ
ใส
บ่อนจะไปนอนน่ะ
นานหันก้าใกล้ๆนี่บ่
บ่เพิ่น
ป้าเพิ่งไปขี่รถน้ำเจ้าหั่น
เพิ่นมาแต่เมืองแล้วว่า แต่ว่าเขาบ่มี
บ้านเราอยู่นี้เราอะบ้านเกิดเราน่ะ
บ้านเกิดเราอยู่นี่บ่
ผู้ไปเห็นเกี่ยวข้าวอยู่ในเมืองพ้น
แม้นนะครับถามนั่นบ้านเราอยู่นี่ บ้านเกิดเราอยู่นี่เองเลยบ่บ่ละมาเกี่ยวข้าวบ่บ้านเราเกิดแท้ๆนะ
บ้านเกิดแล้วจังคงบ้านก็อยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
แต่เขามาเห็นหน้าอยู่นี้
ลำไม้ชานี่
แล้วมาเรื่องเป็นหมู่เป็นคู่พอแล้วมาแบบหมู่ร่วมกันแต่ในเมืองนะ
บ่ ที่เราเกี่ยวข้าวซอยเขานะ
เข้าเราเอง
รับจ้างบ่หรือว่าเขาเราเอง
มาจ้างอะไรเนาะเราสิมาเกี่ยวข้าวเต็มซะ
โอ
เอาแล้้วไปตายนั่นอยู่ได้ป้าอ้อนนี่จะว่ามาแต่เกี่ยวข้าวรับจ้างนะกันไปจักกันนี่
บ่ได้ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวแล้ว
อ๋อลาวยันดำ
บ่ได้ย้านดำหมายถึงอยากพักผ่อน
อ๋อ
เราคือฮู้บ่ป้าอ้อนว่า มาบ่นั้นบ่นี้มาเกี่ยวข้าวรับจ้างนะ
อืม
อ้าวแล้วเคยมาแต่ละปี
อ๋อฮอดกำหนดแล้วเพิ่นสิมาเนาะ
แม่นหมู่กันเนาะ
หรือว่ามีผู้โทรบอกเราบ่
ป้าออด
บ่ได้โทร
บ่ได้โทษติ
ก็มีเพชร
เคยคุยกันอยู่บ่แบบว่าเออจุ้มจิ้มจิ้มเวลาเขาก็คืน
โอ้ย นักเรียนเราก็ถามอยู่ว่ามีบ่มันอ้าวก็มีอยู่แล้วก็อยากมาก็มาขอว่าแต่มีแล้วเพชร
บัดนี้เรามาแล้วเรามานอนน้ำเจ้าเราเห็นได้บนอยู่บนช่องบนอย่างไรแล้วว่าเจ้าจังได้บัดนี้ป้าออด
น่าว่าปลาราชินีหรือว่า
หือ
แล้วว่าราชินีหรือว่า
หนีไสหนีไปไส
ราชินีแล้วว่า
ราชิน
ราศีนี้บัดนี้จะเปลี่ยนชื่อใหม่
ี โอ้ คิดว่าสินีโอ้ยฟังผิดฉัน
ได้
ราชินี
ห้องน้ำได้คือครัวกับทำขายหม่องห้านขายน้ำปั้น
แล้วว่าโอ้ยแล้วเจ้านี่เป็นราชินีแล้วนี่เนี่ยว่า
อืม
บ่ต้องเฮ็ดหยังก็แบบมีความสุขเลยในชีวิตนี่ว่า
อืม
อ้าวก็จะคิดอยู่ดอกว่าไผสิว่าเป็นนางไทย มันก็ยังบ่ทันออกโต
อืมยามไหนสิเอาโตนี่
เอาโตพุ่นละยามดำนาพุ่นแหละ
อ่าปีหน้า
แม่นปีนี้
สต็อปกัน
มันสิ มันสิหมดแล้วเดะ
อืม
เพราะว่าปีนี้ใกล้สิเบิดเกี่ยวข้าวแล้ว
ป้าออดบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาป้าอ่อนมีฮอดหมู่คนในเมือง
เอ้าเขาเฮือนเขาบ่มีบ่แบบว่า เขายังมารับจ้างหรือว่ารับจ้างทั่วไป
มีอะไรมันแบบว่า พวกกระเทยเนาะมันสิได้สิพอเงิน
ห่วยข้อยก็ยังบ่พอได้เงินคันเว้าเรื่องเงิน
ของแบบว่ามันสิทธิของไผของมัน
เจ้าพอบ่ตู้กับไผ
เขาว่าเรื่องเงินเขาก็รวยเลยเนาะ
โอ
แต่ห้มายถึงว่าของข้อยอยากหาเงินซื้อกินของข้อยนี่นะเขาบ่ได้จักสนใจแบบว่าบ่ได้อยากขอไผหมายถึงคือข้อยนี่แหละแบบว่าข้อยก็มีพี่น้องแต่ว่าของข้อยอยากหากินเอง
อ๋อ อืมอยากหาอยากอยู่แบบตัวเองเนาะอยู่ด้วยน้ำแข็งตัวเอง
อ้าว เรายังมีชีวิตอยู่เนาะ
อืม
คอจนคด
เมื่อย
ชวน
ข่อยบ่ได้ตัว
แล้วบ่แพ้
ขอยชวนมาจอยกลับไปอยู่แล้ว ว่าอยู่อยู่หมู่เถียงนาเลยแหละแม่นบ่
ข่อยได้แชทหาบ่จ้อยแม่นแชทหาบ่จ้อย
รถ รถตีนหัวอยู่เป็นจั่งใด
ถ่ายรูปให้บ่จ้อยเบิ่งแล้ว
เห็นอยู่
เจ้าโทรหาข่อยก็รับบ่ได้บ่มีสัญญาณอยู่หั่นน่ะ
บ่จ้อยมา ข่อยก็โทรหาบ่คำไผ
บ่มีสัญญาณอยู่หั่นน่ะบ่มีสัญญาณจักดีเลย
แม่นข่อยก็เลยถ่ายจักคลิปสองคลิปก็ตามมาข่อยว่า
ถามคลิปผมว่าบ่แพ้ถ่ายนะฮะเขาว่า
สอง เอาเสื้อเอาหยังให้เลาหั่นล่ะ
ข่อยว่าโอ้ยไปได้ไกลเพิ่นสบายซ้ำบ่เทิดกับเพิ่นสบายกับเพิ่น
ชวนกันแป๊บเดียวเลย
อืมกราบแล้วนั่นนี่นะวะไป
บ่จ้อยยังบ่ทันฮอดทางอันโค้งอันทางใหญ่ซ้ำเล่าฮอดแหละยังบ่ฮอดนั่นน่ะใกล้ๆกันนั่นน่ะชวนกันนำนาทีนี่
ข่อยไปเจ้าว่าทางอันรถเขาปัดเขาเข้าไปนี่ข่อยกับมาฮอดน่ะข่อยก็ห้วย ซึ่งถ้าว่าจอยอยู่
ยังบ่ฮอดนาที
ก็เห็นบ่จอยมาแล้วข่อยก็ไปต่อเนาะบ่จอย
อืม
ขอย่างเข้าไปน่ะ
ว่าค่อย
ว่าจะไปเหี่ยวน่ะยังบ่ทันได้เหี่ยวซับ
ข่อยก็คอย
เห็นเรามาก่อน
ค่อยขี่ไปเนาะค่อยขี่มา
คอยขี่มาคอยขี่มาถามว่าจอยแนมหลังบ่จอยบ่จันบ่จอยเพิ่นหลงทางได้เพิ่นว่าคันมาผู้เดียวหลงทางแท้บ่จอยเพิ่นว่าข่อยก็คอยถามบ่จอยมา
บ่ลงก่อนเนาะพาไปถือเนาะ
ข่อยฮู้อยู่ทางนั้นน่ะเพราะว่าเมื่อก่อนข่อยเคยไปหาจันเตี้ย
เห็นบ่เห็นเตี้ย
แต่ เมียเราบ่ให้ถ่ายก็เลยย้าวกับบ่แอนมีสองคน
ออกออกมาแล้ว
เพิ่นให้เพิ่นให้บ่แสเนาะบ่จอยเนาะ
ปอดไขประตูแล้ว
ปาโท
พอดีได้
อืม พอดีเลย
พอดีเลย
เลยแม่นหยังอันนี้ขาวๆนี่
เอาแหละคือแปลกแท้บัดนี้ฮะ พุทโธนะโมสังโฆบ่บัดนี้
ให้พรให้พร
อยู่ดีมีแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยแต่ละคน
ปาสาธุ
สา ธุ
นุ่งไปวัดวัน
โอ้พอดีเลยเนาะป้าเนาะ
ไปวัด
พอดี พอดีปั๊บเลยพี่น้องเอ้ยได้ชุด
อืม
ขาว
ขาวมาจากทางไหนพ่อเพชรนี่
เออ
ชุดขาวเพิ่นผากมาแต่ทางเวียง แต่ว่าเพิ่นเป็นแม่แม่รัดสมัย แต่ก่อนน่ะ
ตัดสบายบ่คือว่าเป็นสบายบ่
ข้อยเว้าผิดแต่ก่อนน่ะ
รักสมัย
แต่ก่อนข้อยบอกเพิ่นว่า อ่าแม่เพชรสมัยเนาะป้าเนาะ
นี่
เพิ่นชื่อแม่รัดสมัย
ตัดสมัยบ่
รัก
โดย
เออ
สมัย
รัดสมัย
อันนี้เรียกว่าบ่ถึงจักเทื่อเนาะ
<laughs> ต้องขอโทษขออภัยน้องเอ้ยเนาะ
ซื้อรัชสมัย
แม่นแต่ว่าเป็นเป็นชุดแบบอันนี้เด้ซะป้า
เพิ่น อยู่เวียงจันทน์เนาะ
อันใด
ลูกสาวเพิ่นอยู่เวียงจันทน์เป็นชุดแบบเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้ามือสองแบบเสื้อผ้าอันเครื่องนุ่งแบบเป็นของเก่าเพิ่นนี่เจ้าสิใส่บ่
ได้บ่เป็นหยัง
บ่ถ้าว่าใส่แล้วเราสิเก็บมามื้อหน้านะ
แม่น โดย
ถ้าว่าอันนั้นแล้วเราสิไปให้พวกเขาเจ้านำสิแบ่งไปพวกที่ว่า
อันนี้เห็นได้ชุดงามมาแต่เวียงจังนี่
บ่ได้เมียข้อยอันนี้ชุดข้อยซื้อในตลาด
งามแท้นี่อยากได้ได้ข่อยเนาะป้าจ้อย
มิตรอ้างแต่เมียเห็นว่ามีเมียก็ได้
เออแม่น
อย่ามาอ้างอะไรดู
บ่แม่น
เอาอ่อน
เออ
นะเริ่มมื้อแรก
ให้
เพราะว่าเพิ่น
นี่ข่อย ข่อยสิถามเมียเจ้า
เพิ่นผากมาแล้วแต่ว่าเรายังบ่ได้ไปเอาหั้นนะเพิ่นผากมาน่าสิฮอดและพอผากมาหลายมื้อแล้วนะบ่ได้แวะเบิ่ง
โอ
เพราะว่าเราหาสิออกมาหั้นนะ
้ป้าออดได้ชุดงามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแบ่งปลาออดบอนนั่นนะ
แบ่งข่อยน้ำเลยเด้อ
แม่นเดี๋ยวสิได้มาให้ป้าออด
พ่อแพทย์ แบ่งข่อยน้ำเลยพ่อแพทย์
ออกกับไผก็อยากใส่บ่
อยากใช้อยู่ข่อยก็ดีบ่มีชงเสียนุ่งดีนี่ฮะ
อ๋อได้ได้ได้
นะเครื่องมือซองมันเป็นเครื่องงามและมันเป็นเครื่องอันนั้นเนาะมันเป็นเครื่องแบบว่าเพียงแต่เครื่องตกห่านซื่อ
เครื่องมือสามก็เอานะข่อยนะ ข่อยบ่เลือกได้ข่อยนะ
โดยเครื่องเก่าที่ว่าเพิ่นใช้แล้วหั้นแหละโต
เนาะ
เก่าไม้ข่อยก็เอา
แล้วมันมันก็ยังใหม่อยู่หั้นนะเพิ่นก็ว่า
เก่าไม้ข่อยใช้ได้เบิดได้ข่อยนะ
เออ
ข่อยนุ่งว่าส่งเงินส่งเมีย
นุ่งได้
ถ้าบ่ถ้าบ่
ผมนุ่งเกี่ยวเขาว
ถ้าบ่รังเกียจก็
อันนี้ก็ยังเชื่อลูกเนาะ
เอาไปใช้ได้เพิ่นก็เว้าอยู่
แม่น
บ่โอ้ยนุ่งได้นุ่งแบบนุ่งเด่นนุ่งหัวนุ่ง
โดย
โอ้ยลงไป
แต่ว่า
สวรรค์นี่เขาก็บ่ไล่ดอก
เมื่อวานนี่ก็นุ่งเป็นมื้อชีวิต
ปามมาชิบเลยบ่จอยเว้านี่
ไปวัดเมื่อวานนี่
โอ้น้องเป็นมือตำบิด
แม่น
อือๆๆ
ไปแบบว่าเราก็อวยพรแบบว่าเรานุ่งไปเนาะสิ่งที่เพิ่นฝากมาให้ก็ขอให้เพิ่นแบบว่า สมบูรณ์แบบ
แม่นเพิ่นสิ่งที่เพิ่นทำบุญเนาะเราก็ขอให้ส่ง
ให้เพิ่น แม่น อาก็อวยพรบัดนี้เจ้าจะผู้เจ้าเอามาให้เขาก็อวยพรหมดแต่ละคน
แม่น
เอาความจริงเด้อนี่บ่ได้ว่าตัวใด
อืม
โดยแต่ความจริงแล้วเราจั่งนบมือเอานี่
สาธุ
เออ
บ่แม่นสิ
เนาะ
เนาะ
ว่ามาเห็นหน้าแล้วว่าตอแหลก็บ่มักตอแหลเด้
เออว้าแบตข้อยเบิดแล้วอันนี้พ่อจ้อยยืมช่างแหน่
ยืนเลย
เออต่อ
ที่มันชาอันนั้น
ยังเหลือ 5% เตือนละอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันอยู่พื้น
เด้จะก้าวนี่ได้มาสาก
อ้าว
เอาอัน
มันอยู่พื้นครับ
เอาโคมเด้
โดยโดยโดย
มันต้องไปเอาอยู่พื้นค้นเอา
คนเอายากแฮง
อืม มาสบายไว้ตู้ทนแน่นะ
บ่ได้เอามา
ป้าไปตั้งสิซื้อมาไปมันเฮือนบ่ซื้อก็ยากบัดนี้นะไฟฟ้าก็มีอยู่อยู่เฮือนน่ะ
บ่ บ่ก่อนสิเว้าสิอย่าพ่อข่อยในนั้น
อันนะ
ข่อยไปนะ
เอาอันนี้เด้อิหยังอันนี้นี่สากก็ได้นี่
โซลาร์เซลล์บ่
แม่นมันมีสายสากหมดนั่น
มันสิบ่เต็มมึงเจ้าได้น่ะแมบๆอยู่นะมันบ่ได้มีแสงแดดครับ
บ่น้ำพุ่นทางในทางนอกอะ
ข่อยไปหน้าแหละมันบ่มีพ่อแม่เลยมันบ่มีไฟฟ้า
แม่นบ่
เขาก็ยังสากกันตัวนี้แต่ละคืน
เลยข่อยเลยเอาไปสายอยู่นะ
เจ้าเอาไพ่มาได้ใช้
ข่อยเลยป้าไว้นะ
โดยอ้าวบ่เป็นหยังจ้ะนะ
ข่อยบ่ได้ถือมามันหนัก
ขอให้ป้าออด อยู่ดีมีแฮงเนาะป้าเนาะ
อยู่แดงมีฮี
แม่นคือกันคือกัน
เบิดจุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงได้โชคได้ลาภเบิดสุผู้ทุกคน
ได้ก้อยพร้อมบ่ โชคลาภไปก้อย
อ่าอ๋อได้ก้อยได้นั่นก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย
อันนั้นคือแนวแนวกินด้วยแต่นะแหน่ว่าหยอกพี่น้องเอ้ย
เอาก็สิได้กลับก่อนแล้วจ้ะทั้งพ่อแพทย์ก็ได้แบตก็เมิดแล้วฝนก็หยุดแล้วเด้นี่เนาะ
หิวข้าวแล้ว ข้าวก็หิวบ่ประเภท
แม่นหิวข้าวค่อยค่ำลงแรงตอนนี้ก็สิเข้าสี่โมงเข้าเที่ยงยังบ่ทันได้กินได้พี่น้องเอ้ยพากันมานี่ก็ได้
เอากลับมา รถ
เริ่มสั้นแล้วค่อยนะ
เจ้ารถแหน่ป้า
คือบ่ลวกหมี่กินจังมื้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังเก็บไว้กินรถไป
เก่งใจแห้งเก่งใจแห้ง
แม่นมื้อหน้ามื้อในก่อนเอ้า
บ่ว่า ดังเขาเดียวหนึ่งไผอะ
บ่เป็นหยังดอก
เออป้าออดดังให้เนาะ
อิ่มแล้วก็
ฝนตกฝนดินนี่นะมันจุยากอยู่ดอกมื้อหน้าก่อน
มันจุยากจังนอกของฐานก็มีเนาะ
เอออยู่ใน
เก่งใจเก่งใจ
เอามือหน้ามือในเชื่อได้
ว่าเก่งใจเพราะพอเห็นว่าว่าเก่งใจยารถ
เออ
ฉันไปออนรับบ่ยอมได้กันบอกว่าเก่งใจนะ
เกรงใจไปบ่แม่นว่ารังเกียจอีหยังได้ไปแบบเฮานั่นอยู่ได
เออ เออเจ้าหมูว่าที่แล้ว แต่ถ้าเราจุพยากเราบ่ได้ยอมเนี่ย
แม่น
เออ
บ่
ว่า
เอา
แม่น
เกรงใจ
เก็บไว้
ก็
เจ้าว่ามือหน้าก่อน
กินเดี๋ยวมื้อหน้าเฮายังสิได้มาเรื่อยอยู่ดอกเทื่อมาแล้วก็จั่งกินอีกก็ได้นะ
แม่น
เอาง่ายๆอยู่ดอก
มันบ่แม่นว่านั่น
จะได้ก็อยู่ดีมีแฮงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิเห็นแหละว่าป้าออดใส่ชุดขาวก็
นี่ก็สมัครใจเนาะบ่ได้ว่าว่านั่น
แม่น
พอดี
พอดีปั๊บมาชีพเลยเนาะ
แม่น
งาม
อะยืน
มานี่ฮะ
แม่น
อยู่ป่ะลูกยืนอยู่ว่าสิถ่ายรูป
ปาโถมานี่หาพี่
แบบมักได้แบบเนี้ย
อืมโดย
น้องเลย
ตรงสเปกข้อยที่ข้อยมักแบบเนี้ย
เอาบัญญางมาครับพอแผ่นเรื่อยๆดิ
เอาเอา
แบบเป็นธงแบบเนี้ย
เออ ยืนยืนโอเค
ก็ข้อตัดแบบเนี้ย
แบบมักแบบนี้เลย
แม่นสไตล์นี้
หมักชงนี่เลย
อ๋อมักทรงนี้
เลย
ปั๊บสเต็ปเลยมีทั้งธงข้างอะไรกับ
ชุดนี้
บ่แบบบ่มักแบบคอเสร็จคอเสร็จ
ธงธงหน้าบ่
อื
นะ
อืมแบบ
มักแบบครอบคลุมในนี่
ม
แบบแบบข้อเหลี่ยมข้อหยังนี่บ่มักแบบข้อ
แบบนี้มันเป็นของสมัยโบราณเด้อ
โอ
อืม้ ถ้ามักใส่ชุดขาวนี่ต้องไปอยู่วัดเด้บัดเนาะไปปฏิบัติธรรมอยู่วัด
นอนกันนุ่งนอนบ่บ่าว นอนกันนุ่งนอนบ่
ไปก็แต่
ปัจจุบันอยู่เฮือนก็ได้ติ
มีแต่ไปแต่ยามจำพรรษา
โอ้
ศีล
โดยโดยโดยเอาโอเคจะได้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อสบายดีเด้อ
โดยคือการคือการร่ำรวยร่ำรวยเด้
โดยสบายดี
อ
สาธุ
สาธ
ุ
รถติดรถ
โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะ
จอดอยู่ไสเด้หาเวียดกับปิด
บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยจังใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนและกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมคลิปนี้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตกค่ำยามแดงแล้วไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะ.